สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Bioshock Infinite Part ที่ 15 แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราก็มาหยุดไว้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ภารกิจของเราคือให้หาทาง เปิดห้องนะครับในรู้สึกจะเป็นห้องพัสดีชั้น 3 นะครับ ability นั่นครับ ที่ยังไม่ได้เก็บเมื่อ part ที่แล้วนะครับ เรามาดูกันว่ามันคืออะไร ใส่หมวกนะครับ เพิ่ม หลังจากฆ่าไปแล้ว 5 คนนะครับ จะ insert damage ให้กับอาวุธ ด้วยปืน รู้สึกเหมือนอาจจะเป็น ability ที่น่าสนใจ เดี๋ยวขอไปดูหมวกแป๊บนะครับว่ามันเพิ่มอะไรบ้าง อ๋อ หมวกผมใส่ ability เทพอยู่แล้วครับ เมื่อมีกระสุนว่างอยู่ใน รังเพลิงนะครับ 40% มันจะ reload ให้โดยไม่ต้องเสียเวลา reload เองนะครับ ซึ่งก็น่าจะเมียบกว่า กระสุนแรง คือกระสุนตอนนี้ถ้าเป็นปืนพกสั้นก็ประมาณ 2 ทีน่าจะตายแล้วนะครับ ส่วน ถ้าเป็น ปืนวอลลี่ที่ถืออยู่อันนี้ไม่แน่ใจครับ ต้องดูว่าลูกกระสุนมันเด้งมากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดมันเด้งมากมันก็จะไม่โดนนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียนะที่ผมพยายามจะ มีความลังเลเหมือนกันว่าอาจจะเปลี่ยนวอลลี่ทิ้งนะครับ เป็นอย่างอื่น อันนี้คืออะไรวะ <laughs> ดูผิดฟากอีก เดี๋ยวขอดูทางนี้ครับ อะไร Vox Hideout Murdered ฆาตกรรม โอเค มันเป็นเบาะแส น่าเป็นเกี่ยวกับ ทางการทำสงครามกับพวกฝ่ายกบฏนะครับ พวกเสียงแห่งประชาชน ตอนนี้เรากำลังตามหาคันโยกนะครับ น่าอยู่ตรงนี้นะคันโยก นี่ครับ โอ้โห
There's the switch.
นี่น่าจะเป็นสวิตช์นั่นนะ นี่ครับสวิตช์เจอละ โยกเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ตอนนี้เรายังหาอลิซาเบธไม่เจอนะครับอลิซาเบธโดนจับตัวไปอยู่ เฮ้ยอะไรครับ
Should be able to head downstairs and get to Elizabeth now.
โอเค เราควรจะมุ่งหน้าลงไปชั้นล่าง และนำตัวอลิซาเบธออกจากที่นี่ตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวผมเฮ้ย เฮ้ย ตกใจ โอ้ยตกใจ โอ้โห ผมก็ทำไมผมเดินหันหลังไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ผู้คุมมา เมื่อกี้ผมตกใจสุดๆจะเกือบตกเก้าอี้พี่น้อง พี่น้องครับ โอ้ย ผมว่านกมันน่า ผมตกใจมากพอแล้วนะ มีอีกหรือครับ อยู่ไหนครับ โอเค ไม่ โหเมื่อกี้วอลลี่นัดเดียวยิงตายไป2คน เฮ้ย เมื่อกี้ผม บอกตรงครับ ตั้งแต่เล่น BioShock ภายนี้ไม่เคยตกใจแล้วตัวเมื่อกี้ เฮ้ย ผมตกใจจริงๆนะ ผมเกือบตกเก้าอี้ พระเจ้า คืออารมณ์ครับ คนมันกำลังจะถอยหลังแล้วมันถอยไม่ได้ หันไปปุ๊บ รออยู่ตาแดงงี้ โอ้โห วอลลี่ผมเลยกี่นัดวะ โอ้โห นี่ท่าทางไม่สู้ดีครับ ไม่เป็นไรติดไปก่อน แต่อันนี้เรายังไม่เจออลิซาเบธ ไม่เป็นไรครับ ติดไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ไม่ไหวจริงๆ ก็เปลี่ยนของพวกเนี่ยครับ พวก ศัตรูที่เข้ามาตายให้แล้วกัน โอเค ตอนนี้เลยคือเราจะต้องกลับไปยัง ชั้นล่างครับ ประตูเปิดแล้วนะตอนนี้ ประตูเปิดแล้วครับ อะไรเนี่ย ฉันคือวีรบุรุษที่จะจบภารกิจที่พ่อจะทำไว้ อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกำลังจะแปล โอ้ย ผู้คุมผู้คุม บิดชิมครีมไปดิผู้คุมบิดชิมครีมบิดชิมครีมบิดชิมครีม ไม่ได้บิดเลยไม่ได้บิดเลยดูดิไม่ได้บิดเลยดูดิไม่ได้บิดเลยดูดิ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไกลไปปะไกลไปปะครับ ยิงเป้าบิน ยิงเป้าบิน อ้าว ถึงไหนแล้วเนี่ย บัพติสจะช่วยให้ วิญญาณเราเกิดใหม่ซึ่งในบางเวลาใจเราต้องรับเลือกจากภายใน ถ้าใจ ไม่ยอมรับ คุณจะต้องเปิดใจสู่สิ่งต่างๆเพื่อตัวคุณเองอ้าวศพไปไหน อ้าว บางที คุณอาจจะบังเกิดผล หรือไม่มีอะไรบังเกิดเลย โอเคครับแปลได้ทันเท่านี้นะอู้แล้วศพผู้คุมไม่ให้เลยเลยดีดู มาขัดเวลาการเสพเนื้อเรื่องไม่พอโอ้โหมีศพตรงนั้นสองอันนี้ยังไม่หายไปโอเคเฮ้ยไปเอาไม่ได้ดิครับ เหมือนว่า มันจะค้างอยู่ด้านบนนะเอาไม่ได้เซ็งเบยอลิซาเบธพูดถึงการล้างบาปนะครับเมื่อกี้ก็เหมือนจะแนะนำประชาชนให้ล้างบาปเปลี่ยนดีไหมวะ คาบินเหรอ อดทนไว้อดทนไว้ไปไหนครับ เดี๋ยว คุกมันอยู่ชั้นล่างไม่เหรอสอนมันชี้ด้านไหนวะ คุกมันอยู่ชั้นล่างลองกดไปดูชั้นล่างแล้วกันครับ เราขึ้นมาชั้น3เพื่อลงไปชั้นล่างนะเราไม่ได้ ผมว่า navigator เมาอีกแล้วเนี่ยแง่ม นี่ไงประตูเปิดแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยประตูที่เราจะขึ้นไปกดสวิตช์ด้านบนโถเอ้ย navigator เกมนี้ ดูดิ เมามาหลายทีแล้ว เสียงอะไรครับ ขอร้องละฉันไม่เข้าใจ เหมือนเสียงพวกตัวที่ใส่หน้ากากครับอยู่ไหนเนี่ยอย่านะครับ
Elizabeth,
อลิซา เบธ
hold tight!
อดทนไว้ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยลูทิส
It's a tear.
ขอร้องละ
What is it? Why do you ask what?
When the delicious question is when.
ทำไมนายถึงถาม ว่าอะไร เมื่อความกลมกล่อมของคำถามนั่นคือเมื่อไหร่
Lives, lived, will live.
ชีวิตไม่มีชีวิตจะมีชีวิต
Dies, died, will die.
ตายตายแล้วกำลังจะตาย อ้าวไปแล้วพูดเหมือนเดิมนะพูดเหมือนตอนที่อยู่เจอตอนนั้นเลยนะครับมันก็เลยแปลทันนะครับ เมื่อกี้เจอรอยแยกอะไรไม่รู้สักอย่างอ้าวนี่ไปไหนเนี่ย เฮ้ยอลิซาเบธเจอแล้วเดี๋ยวไปไงเนี่ย มัวแต่มองข้างบน
As you can see, Booker,
อะไรครับ
the lunatics are running the asylum.
นายเห็นไหมบุ๊กเกอร์ คนบ้ากำลังวิ่งอยู่ในโรงพยาบาล
They don't even listen to me anymore.
พวกเขาไม่ได้ยินฉันอีกแล้ว
All I can do is watch
ฉันเห็นทั้งหมดนั่น
as what I set into motion
ฉันกำหนดเอาเองว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหว บน เวทีในตอน
slides into its terminal stage.
จบ เฮ้ยทำไมอลิซาเบธดูหน้าเหี่ยวย่นอย่างนี้ เนี่ย
It took all I had left in me
ฉันต้องใช้เวลาทั้งหมด
just to bring you here.
เพื่อที่จะนำนายมาที่นี่
Elizabeth,
อลิซาเบธ
I don't understand.
ฉันไม่เข้าใจ
I heard you screaming. I was coming to get you.
ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องของคุณฉัน
Are we...
Here.
มาพาเธอออกไปจากที่นี่เพราะพวกเราจะได้แต่คราวนี้เข้ามาจับมือฉัน
Take my hand.
ทำไมครับเฮ้ยอลิซาเบธได้จับมือเฮ้ยหน้าอลิซาเบธไหม เฮ้ย เราไม่เจอกัน6 เดือนไม่ใช่เหรอ ทำไม แล้วดึงขึ้นมาโอ้ my god นี่ มันเกิดอะไรขึ้นครับ
The seed of the prophet shall sit the throne
เมล็ดพันธุ์ของศาสดาจะนั่งบนบัลลังก์
and drown in flame the mountains of man.
และจมอยู่ในเปลวไฟ บนภูเขามนุษย์
Say what you will about Comstock.
คุณอยากพูดอะไรเกี่ยวกับคอมสต็อกไหม
He was a hell of a fortune teller.
เขาคือหายนะหรือหมอดู
Wasn't the torture that broke me.
มันไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายที่ทำลายฉันได้หรอก
Wasn't the indoctrination.
มันไม่ใช่การปลูกฝังแต่มันคือเวลา
It was time.
เวลาที่กัดกร่อนทุก อย่าง
Time rots everything, Booker.
Booker
Even hope.
แม้แต่ความ หวัง
I was coming.
ฉันอยู่นี่แล้ว
Songbird.
ซองเบิร์ด
He always stops you.
เขาได้หยุดคุณ
Yes, but I would find a way.
ใช่แต่ฉันก็หาทางจนเจอ
No.
ไม่
It's too late for me.
มันสายไปแล้วสำหรับฉัน
I brought you here
ฉันนำคุณมาที่ นี่เพื่อตัวคุณเอง
for your sake. Yours and hers.
คุณ และเธอ นี่ไง
Here.
ให้อะไรครับ Take card มันคือการ์ดอะไร
What is this?
นี่คืออะไรเหรอ
It's for her.
สิ่งนี้สำหรับเธอ
She'll know how to read it.
เธอจะรู้ได้ว่าต้องอ่านมันยังไง
What does it say?
มันเรียกว่าอะไร
It's advice.
มันคือคำแนะนำ
Advice on what?
คำแนะนำเกี่ยวกับอะไร
How not to become me.
วิธีที่จะไม่กลายเป็นฉัน เฮ้ย ยังไม่ทันได้ส่องเลยเมื่อกี้เหมือนขยับมุมกล้องไม่ได้นะครับ เฮ้ยเรามาที่ไหนเนี่ย ปิดเพลงก่อน เฮ้ย ลูกกรง นี่เรามาที่ไหนครับ
I'm back.
ฉันกลับมาในปี
1912. Before she...
1912 ก่อนที่เธอจะยังมีเวลา
There's still time.
โอเค เข้าใจละ เรากลับมาในปี 1912 แล้วมันปี
Elizabeth!
อลิซาเบธ เฮ้ย ได้ยินเสียงอลิซาเบธแล้วครับ ไม่มีอะไรให้สำรวจด้วยดิ นี่มันต้องออกแล้วครับ ชายสองคนอยู่ข้างบน ถ้าเธอได้โอ้นี่เพียงแค่กดเธอลงเครื่องจักรคำซอกนายกำลังจะทำกับเธอน่ะ
Comstock! What are you doing to her? Let her be!
ออกให้ห่างเธอนะ เดวิด ต้องการใจฉันต้องการจะแสดงออกถึงอะไรเหรอ อะไรเนี่ย เจอไม้งามยำขวานบินเหรอ มันเป็นสำนวนฝรั่งนะครับ Day late and dollar short ให้ทำอะไรอ่ะไฟอลิซาเบธหาอลิซาเบธหาไงครับ
I gotta get in there. Maybe if I shut down those machines from upstairs.
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างบางทีฉันอาจจะปิดมันได้จากด้านบนด้านบนเหรอ โอเคโอเค ไม่ หยุดมันทีขอร้องเลยฉันเจ็บเฮ้ยอะไรเสียบหลังอลิซาเบธไม่รู้ครับ ยิงไม่ได้ด้วย ต้องไปด้านบนเลยครับด้านบนด้านบนด้านบนอ๋อนี่ไงมีรูออก โอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวยุกยิกยุกยิกเหรอโอ้โหโอ้โห อือหืออือหือ อือหืออือหืออย่านะครับอย่านะครับ
She is not your daughter!
ตายได้ยังเนี่ยฮะตายได้ยังตายได้ยังหุย อือหือ วิ่งเลยเมื่อกี้วิ่ง เดี๋ยวมาอีกมีอีกมีอีก มีอีกโอ้โหยิงหัวไม่ตายด้วยอะ แล้วเสียงเพลงยังไม่สงบเสียงเพลงยังไม่สงบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยุกยิกยุกยิกยุกยิกโอเค กระสุนจะหมดครับพี่น้องครับ เดี๋ยว อุ้ย วอลลี่หน่อยวอลลี่เอ้า เฮ้ยไม่กระสุนมันได้กลับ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  กลับแล้วครับพี่น้องครับต้องเปลี่ยนวอลลี่แล้ว เปลี่ยนลูกซองก็ได้ครับมา ต้องให้มันยิงก่อนไหมเนี่ย เข้าไปบวก เข้าไปบวกเอ้ย เลือดลดนิดหน่อยครับเลือดลดนิดหน่อย ยังไม่จบด้วยเฮ้ยมีปืนกลป่ะผมไม่ชอบปืนนี้เลยให้ตายเถอะโอ้โหแล้วไม่ใช่ปืนแดงด้วยดิ งานเงิบงอกแล้วครับ อ๋อ medicine โอเค ขอบคุณครับมี medicine ต้องยอมทิ้งวอลลี่เลยผม เดี๋ยวปืนกลแล้วครับเอาไหนด้านบนนี่เหรอโอเค เฮ้ยนี่ไง ไหนครับสวิตช์อยู่ไหนคันโยกอยู่ไหนเฮ้ย อุ้ย ไม่มีอาวุธนะผมก็สับซะเยอะนี่ไงคันโยก ตับ โอเค เขาปิดเครื่องกำเนิดไฟตัวหนึ่งแล้วโอเคยังเหลืออีกตัวใช่ไหมถ้าเราไม่ทำให้เธอสงบเขาจะปิดอีกเครื่องนึงได้แน่ เฮ้ยเดี๋ยวไปไงไหนตรงนั้นห้องนั้น ห้องนั้นไปไงห้องนั้นไปไงไปทางนี้ไม่ได้ ไม่มีทางเข้าอีกตรงกลางเดี๋ยวต้องสับสวิตช์ให้เสร็จก่อนถึงจะไปได้โอเคไม่เป็นไรครับควรเลือดเอาไว้ก่อนนะไปช่วยอลิซาเบธก่อนอลิซาเบธกำลังทรมานครับ เฮ้ยเดี๋ยว เอิด อย่าพึ่งในข้างหลังอะผมรู้มีข้างหลัง โอเคใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ อยู่ไหน เย็นเย็น เข้าหัว โอ้ยมันเก่งจนพูดไม่ออกเลยครับเมื่อกี้ สุดยอด โอ้โห ไม่บอกไม่รู้นะครับเนี่ย เก่งแบบสุดๆโอ้ยกระสุนละ6นัด อันนี้กับ Gatling ครับใช้นี้ก่อนแล้วกัน โห เมื่อกี้ตื่นเต้นแบบบอกไม่ถูกเลยครับไม่รู้จะพูดไม่รู้จะ อธิบายยังไงยิงนัดเดียวพอเปลือง นะก่อนโดละยกวิกอันหนึ่ง yes โอเคครับ เฮ้ย เขาปิดเครื่องจักรนั้นได้แล้วเธอกำลังฟื้น เธอ ไม่อะไรครับเดี๋ยวนะมองไม่เห็นนะมองเห็นไม่ชัดเกิดอะไรขึ้นด้านล่างเฮ้ย โอ้ my god เดวิดเปิดเครื่องจักรขอร้องขอร้องละขอโอ้โห กระจกกระแตกโอ้พระเจ้าอ้าวแล้วอลิซาเบธไปไหนโอ้อลิซาเบธยังอยู่ตรงนั้นครับ ทุกอย่างหายไปแล้ว
Elizabeth, I'll be right there!
อลิซาเบธไม่เป็นไรนะ โอเครออยู่ตรงนั้นแป๊บนึงนะครับอลิซาเบธ ก่อนอื่นครับผมเจอไอ้นี่นะครับเอาไงเนี่ย อ๋อตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางเขาได้ไหม Gatling คงไม่ต้องใช้แล้วเนี่ยตรงกลางเขาได้ไหมไหนละงงทิศทาง เอากระสุนก่อน อ๋อตรงกลางล็อกทั้งคู่ครับต้องใช้อลิซาเบธเปิดโอเคไปช่วยอลิซาเบธก่อนแล้วกันครับ เยี่ยม กระสุนเหลือ6นัด9นัดเหลือ9นัดเองเบย อุ้ยได้มาอีกหน่อยแล้ว65โอเคเป็น11แหมผมจะบวกเลขทำไมเนี่ย นี่ไงพังแล้วพังแล้วเฮ้ย โซ เผื่อเจอเผื่อเข้าใกล้อลิซาเบธแล้วมันจะไม่มียังมีคนไม่ตายอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเค มาแล้วมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว เอ้ย ดูอลิซาเบธสิครับ ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน หน้าตาแบบหมดแรงมากดูดิโอ้โหดูหน้าตาทรมานมาก ฉันได้ตัวเธอแล้ว
I'm gonna fix this.
ทุกอย่างจะเรียบร้อย
You ready?
ฉันจะแก้ไขปัญหานี้เองนี่มันลงมือเถอะ ฉันจะสั่งนี้ทีสิ่งนี้ทีโอ้โหถ้าเสียบหลังอันนี้เลยเหรอเป็นรู อุ้ยแล้วอลิซาเบธอย่าหันหลังนานเลยครับผมก็เริ่มสยองขวัญนะ
Help me with this.
อะไรอะ ช่วยฉันจากสิ่งนี้ที
To have this.
ฉันคิดว่ามีบางคนที่มีความหมายกับเธอต้องการมอบสิ่งนี้ให้นะ นี่มันอะไรอ่านมาสิ อ่าน
Your dream of New York
รัดตัวอลิซาเบธนะครับ คุณคือความฝัน
happens.
ของนิวยอร์กจะเกิดอะไรขึ้น
It's me. I'm the one who...
และก็เป็นฉัน
She's given us a way to get past Songbird.
ใครคนหนึ่ง
We're gonna find an airship and we'll leave
เธอรู้วิธีที่จะผ่านซองเบิร์ดนะ
Booker.
Paris, Elizabeth.
เราควรจะหา เรือเหาะ แล้วออกจากที่นี่
Remember, you wanted to go to...
We're not leaving.
Booker
We are going to find Comstock.
ปารีส
Why?
You saw what he Jim's to.
เราจะไปไหนเราจะออกค้นหาคำทำไมล่ะ
I will not allow that.
เธอเห็นสิ่งที่เขาทำกับฉันไหมฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วไงต่อคุณจะไปฆ่าเขาเหรอ
And so what? You're going to kill him?
This is where you start
นี่มันจุด เริ่มต้นของศีลธรรมกันเหรอ
moralizing, Booker.
Booker
You forget.
นายลืมแล้วเหรอ
I know you.
ฉันรู้จักนาย
I'm not going to let you kill him.
บังคับมุมกล้องไม่ได้นะครับเราจะไม่ฆ่าเขา
Really? Booker?
แน่ใจนะ Booker เฮ้ย
What are you
คุณคิดจะหยุดฉันงั้นเหรอโอ้โห
going to do to stop
Not a damn thing.
พระเจ้าดูตาอลิซาเบธน่ากลัวมาก ไม่คิดอย่างนั้น
Because I'm going to do it for you.
ฉันจะไปทำมันเพื่อเธอ อู้ถึงจะสงบครับ พระเจ้า Booker อย่าหันปืนใส่อลิซาเบธสิครับ โอ้โหอลิซาเบธเอาพลังมาขู่ครับแล้วยังไงต่อแล้วครับเนี่ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ตอนนี้ก็คือ เราได้อลิซาเบธกลับมา แล้ว ข่าวดี ข่าวดีมากๆอลิซาเบธครับ
Now to find the Prophet.
Comstock's Zeppelin is outside.
ก็ได้เราต้องหาทางไปหาศาสดานั่น
The hand of the prophet.
เรือเหาะของคัมสต็อกอยู่ด้านนอก
When did you learn that?
ภายใต้มือของศาสดาเขา เรียกมันอย่างนั้นเธอเรียน
Been here for a while.
รู้ มันเมื่อไหร่
How long?
ฉันรู้มันตอนอยู่ที่นี่
Long enough.
นานเท่าไหร่แล้วก็นานพอสมควร โอเค
I hope Comstock got what he wanted from me.
เราต้อง เปิดไอ้นี้ก่อนครับ
Because he is not going to have long to use it.
ประตูก่อน
It's locked.
<sighs> Child's play.
อลิซาเบธเปิดให้ หน่อย ตอนนี้ภารกิจคือออกไปจากที่นี่ แล้วค้นหาเรือธงนะครับ
Got it.
flagship ของคัมสต็อก นี่ไง เยี่ยมเลยครับ อย่างนี้มันต้องถอน4 ขวดแล้วครับ ใช้ เยี่ยม มีอะไรให้เก็บนอกจากขวดไหมครับแหมทำเป็นงกนะ โอ้นี่เป็นโต๊ะสัสดีครับโอ้ยเงิน มีเลือด โอ้โห เลือดเต็มครับ กลับไปเก็บบอลลี่ได้ป่ะขอกลับไปเก็บบอลลี่ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้อลิซาเบธอยู่ด้วยแล้ว เราน่าจะได้กระสุนเพิ่ม บอลลี่จ๋าพี่มาแล้ว yes โอเคครับ ต่อไปก็ห้องนี้ไม่รู้ไปไหน ไขทีครับอลิซาเบธ
It's locked.
Let me have a look.
โอเค ก็ตอนนี้นะครับภารกิจคือออกไปค้นหาเรือธงของ
It's done.
อ้าว นี่เป็นลิฟต์เหรอเนี่ย ออกไปค้นหาเรือธงของคัมสต็อกนะครับ เรามาลองดูว่าขึ้นลิฟต์ ครั้งนี้เราจะมีเบาะแสอะไรที่อลิซาเบธจะสนทนากับเราบ้าง
This doesn't make any sense. Everything here is a cipher that I understand except for this symbol.
นี่ไม่เข้าพวกนะ ทุก อย่างในนี้เป็นรหัสฉันพอเข้าใจยกเว้นสัญลักษณ์นี่
It's a cage.
ลูกกง เธอได้บอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้
Did she say anything about this?
ไหม
No.
ไม่ อ๋อ มีรหัสโค้ดอยู่ตัวหนึ่งที่อลิซาเบธแกะไม่ได้ในคำใบ้ของอลิซาเบธตอนแก่ให้มานะครับ อ๋อเรื่องราวช่างลึกลับซับซ้อนไม่รู้ว่า มีอะไรซ่อนอยู่ไหม จากไอ้พวกนี้เนี่ย เก็บของนะครับ เฮ้ยทำไมอยู่ดีตำรวจพวกนี้ตายไปหมดอะไรอย่างนี้เนี่ย โอ้โห คนนี้ตาย นอนกอดแฟ้มเอกสารตาย พระเจ้า เฮ้ย เอาพอดีมาก็ได้ครับอัพก็ได้กดผิดพอดีนะครับ มีปืนอะไรน่าสนใจมั้งเนี่ย shotgun headshot RVG shotgun ปืนกลแดงเอาปืนกลแดงแล้วกันนะครับคือยังหาไม่เจอเอ้ยปืนกลแดง max แล้วโอเค volley ทำไมช่วงหลัง volley มันเด้งนะผมไม่เข้าใจจริงๆนะตอนนี้ผมถือปืนอะไรอยู่อ่ะปืนกล อัพ carbine ดีไหมเนาะต้องมีปืนสำรองกระบอกหนึ่งครับ ปืนสำรองหนึ่งกระบอกนั้น ขอเลือกเป็น carbine แล้วกันครับ อัพ carbine เพิ่ม carbine อยู่ไหน carbine อยู่ไหนนี่ครับ carbine 2แล้ว3แล้ว carbine ดอกช็อตสุดท้ายเยี่ยมครับ carbine max พอเก็บเงินไว้ก่อนเหลือ1,000 <laughs> นี่ฮะตาดีเห็นกุญแจนะครับ โอเค สำรวจศพ มีคนตายคุณผู้หญิงนอนตาย
Look!
ดูนั่น
It's the hand of the Prophet.
นั่นมัน
Comstock's flagship.
เมือง ศาสดาเรือธงของ
Gotta find a way on board.
คัมสต็ อก
Stay here. I'll handle this.
เราต้องหาทางลง เรือนั่นอยู่นี่นะฉันจะจัดการ
We are doing this together, or I'm doing it alone.
เองเราควร จะหาทางด้วยกันนะ หรือ ให้ฉันทำมันเองล่ะ
Either way, I need to know the thing's been done.
โอ้เดวิด นายต่อสู้กับคำทำนาย เหมือนก้อนหินที่ยิงออกมาจากหนังสติ๊ก เป็นการเปิดตัวที่น่าสนใจ งดงามน่าทึ่ง และเป็นวิธีการที่น่ากลัวด้วยแรงโน้มถ่วงมันจะลากนายยังไปยังสู่เป้าหมายที่นายไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ My God คำซอกมาพร้อมกับเสียงเรือเมื่อกี้หมดแต่จ้องลืมดูเฮ้ย
Got it.
อ๋อปืน3นัดครับ เก็บไว้ก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวไม่พอกระสุนไม่พอค่อยออกมา มีแต่ศพกับศพและศพ โอเค เฮ้ยพระเจ้า มันวันสิ้นโลกชัดโอ้โหดูบล็อกถล่มปราสาทตรงนั้นครับ โอ้โห ข้างหน้าน่าจะเป็นบ้านคัมสต็อกที่แท้จริงเอ้ยทำไม <laughs> รู้สึกบ้านคัมสต็อกมันต่อรถหลายทีเนี่ย
What's that sound?
นั่นเสียงอะไรน่ะ
Look! Take cover!
หาที่กำบัง
Elizabeth!
ไม่ต้องบอกก็รู้ครับ
On it! Must be duds.
Those aren't studs.
งานมาแล้ว
They're...
เห็นไอ้นี่ก็รู้แล้วครับ เห็นสิ่งที่เราต้องเรียกก็รู้แล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อน อยู่ไหน ที่ผมนั่นไงนั่นเห็นแล้วเหมือนเป็นตำรวจของ เข้ามาครับพวกนี้ไม่ขนามือเดี๋ยวก่อน ใช้งี้ดีกว่าครับเข้ามาอีก เฮ้ยอยู่ไกลไปไหมเข้ามาใกล้หน่อยสิ
Ammo! Take
ขอบคุณครับนี่ไงสิ่งที่ผมต้องการเยี่ยม โอคิโต้จัดการให้พ่อหน่อยลูก
Okay!
อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหนครับอยู่ไหนทำไมผมยิงไม่โดนเนี่ยฮะทำไมยิงไม่โดนเนี่ยฮะทำไมยิงไม่โดนเนี่ยฮะ ทำไมยิงไม่โดนเนี่ยฮะแกอึดนักเหรออุ้ย คู่นี้ไปไหนครับคู่หูดูโอปักคู่หูดูโอ เอายะต้องใช้นี่ยิงครับ นี่แน่ เยี่ยมสวย อยู่ไหนอีก อุ้ย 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 โอเคสวย งามเดี๋ยว
I'm out!
นี่แน่ อ้าวจบแล้วจบแล้วจบยัง เอ้ยแต่เสียงมันยังเหลืออยู่อยู่ไหนครับ อยู่ไหนมาจะหมัดจะมวยก็มา โอ้โห RPG พระเจ้า เขาต้องการให้ผมใช้ RPG เลยครับได้ปืนวอลลี่จะหมดพอดีเลยมา RPG RPG มา เฮ้ยแต่ RPG ไม่ได้อัพเลยดิ ห้าวเหลือเกินผมเนี่ย โอเคให้ไปไหนต่อครับเนี่ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรครับ อะไรยิง มา อยู่ไหนฮะ ขอร้องช่วยปรากฏตัวหน่อยโมชิโต้หายพ่อหน่อยลูก ไม่ได้อยู่ระยะใกล้ด้วยนะอยู่ระยะไกลด้วย เฮ้ยไหนไหนโมชิโต้ยิงตรงไหนตรงนู้นนะครับชี้เป้าแล้ว เฮ้ยกดผิด พระเจ้าอยู่ไหนครับ อย่านะครับนี่ RPG นะครับ นั่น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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มากิน RPG หน่อยเด้ ไหนอะ
Booker, look. Ship that will take us to the
RPG ครับ บูมกลายเป็นโกโก้ครันช์ นัดเดียวจอด อุ้ยโดนตัวเอง ไม่ไหวเลย อยู่ไหนอีก ไม่มีแล้วนะครับโอเค ฮู้บรรจุกระสุน เยี่ยม ลองของหนักครับ RPG นี่ผมคิดดีแล้วใช่ไหม <laughs> RPG มา RPG มันโดน damage ตัวเองโอ้โหดูศพนี้ครับลอยกลางอากาศพระเจ้า แย่มไป เยย
You hold on to this.
ขอบคุณครับ Yes cat the coin อะไรเนี่ยคนขับบอก นี่คือเรือที่ถูกกำหนดให้ไว้ให้ยังไปยังมือของศาสดานะครับ ก็ฉันรอคำสั่งเพื่อดำเนินการต่อนี่คือล่าสุดของตรงนี้ โอเค สำหรับใน part นี้ผมคงก็ขอจบไว้ที่เท่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าโยกคันโยกแล้วน่าจะไปกันยาวครับ ต้องมีสงครามต่ออีกแน่เลย เอาไว้เดี๋ยวยังไง part หน้าเดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกัน part หน้ากับ Bioshock Infinite วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันสวัสดีครับ